ฮะ มีคนนอนอยู่ไหมน่ะ
ไม่มีเขาโบกให้ไปเลย
เออคนนอนอยู่เปล่า
ไม่นอนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
อืมอืมไป เออทำอะไร
เดี๋ยวดูเขาก่อน
ไป ไม่เป็นไรมากมาก ดูสิ
ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้นแม่
รถชนกันนะรถมันมีเกี่ยวรถอะไร โอ้ดูผึ้งสิตัวใหญ่เลยบอก อะไรเนี่ย
โอ้โหบิ๊กพึ่ง
เออดูผึ้งเนี่ยดูผึ้งนี่สิ เนี่ย ตาผึ้ง
อันนี้ก็คือคนมีน้ำใจนะเนี่ย จอดลงมาดูหรือว่าจอดรอ รถไฟ
ไม่เกี่ยวกับรถไฟเขาจะผสมพยาบาล อ้วนมันจะผสมพยาบาลเรื่องของเรื่อง
อ้วนอีกแล้ว
ไอ้พูดผิดไอ้ไอ้ไอ้หลิว โอ้
อ้วนตลอดเลย
สวนผึ้ง
ส่วนพึ่งบิ๊กบี
บิ๊กบี ศูนย์เรียนรู้ผึ้ง คลินิก ผึ้ง บำบัด
แต่
เช่าชมฟรี
มา เออก็คือเขาจะให้เรารู้จักผึ้ง จริงๆแล้วผึ้งมัน จริงๆแล้วผึ้งมันไม่ได้ร้ายอย่างที่เราคิดถ้าเราไม่ไปกวนมันอะถ้าไปกวนมันอะมันจะ ต่อยกับ ใช่ไหม
มันมันไม่เป็นไรมากมั้งตัวเนี้ยเป็นแค่ขาเป็นเท่าไหร่ ไม่เป็นไรมาก
ขาหักปะน่ะ
ไม่หักหรอกมั้ง ผมไม่หักมั้งเนี่ยค่อยๆยกแล้ว
รถมันเยอะหรือว่าอะไรอะ
มันเนี่ย
ในในยี่เป็นหน่วยกู้ภัยอ่ะเอ้ยนายยี่แก นายยี่ เนื้อหลิวว่าหน่วยกู้ภัยอ่ะคือนั่งอยู่ดีๆหนูเห็นรถจอดเอ๊ะจอดทำไมหน้าก็เปิด
ชนก่อนหน้าเรามาแป๊บเดียว
แล้วก็หาคนช่วยใช่ไหม
ผ่านไป
หน่อยคนข้างในก็มีไง
เออ
คนข้างในก็มีไง
มีมี
เอาคนข้างในเป็นฝูง
อืมที่เจ็บอ่ะมันวิ่งไปทำไม
เอาไม่มีคนในเจ็บเหรอ ไม่รู้อ่ะ มันเอาไอ้ถุงคนนี้ไปคนในมีเจ็บปะจิ ถ้าอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวคนในอ่ะ
เออน่ะคนข้างในนู้นเราเห็นข้างในนู้นไปไปจุกไปดูอะไรกันอยู่อยู่ก็ไม่รู้
ลงมา
มุงทุกวันน่ะ
ลงเลย
แสดงว่ามีคนอยู่จริงๆเนี่ย นี่ไปเอาร่มใหญ่มากางให้เลยนะ เพราะคนนี้ขยับตัวไม่ได้เนี่ย คนนี้ขยับตัวไม่ได้เขาเลือกกระดูก
ต้องปฐมพยาบาลด่วนเลย
ถ้าถ้า ถ้าถ้าเกิดไปขยับเดี๋ยวไอ้กระดูกนั่น ผิด ผิดลูกเขาแม่เขาแม่นั่นนะไปโทรแล้วอ่ะเดี๋ยวก็มา
กำลังโทรเรียก
เออโทรเรียกหน่วยหน่วยกู้ภัย
อะไร
เราเพิ่งออกมาจากวัดไม่กี่
วัดอะไรวะวัดหนองเกตเหรอ
วัด หนองเกตน้อย
อืม เออ
มีน้อยด้วยไหม
มีมีน้อยด้วย
เอออืม
เขาเรียกเกตน้อยเกตใหญ่ยะสิน
มันมีคนใจดีมากมาย แต่ บางคนเขาก็
อืมมันไม่ปล่อยให้หน้าที่เขาทั้งนี้อ่ะ
ขับเลยไป
ไอ้คนนู้นต้องเจ็บขนาด ไอ้คนที่มาเข้าไปอ่ะ
ต้องมีคนเจ็บ
เห็นมันมีคนมุงอยู่ตรงนู้นน่ะ
คนไปทำอะไรไม่ชอบ
นั่นน่ะมันชี้ไปนู่นน่ะ มันทำอะไรมันใส่ถุงมือไปแล้วมันไปปั๊มหัวใจเขาหรือเปล่า
เปิดไฟป่ะ เปิดไฟแวบๆป่ะ
ไม่รู้มันทำอะไรไว้ยัง
ไม่เปิด
มันมันทำอะไรเนี่ยมันวิ่งมาเลย น่าจะคนนู้นด้วย ไอ้คนนั้นอยู่ที่นู่นด้วย หน่วยกู้ภัยเนี่ยอยู่ที่นู่นน่ะ
นี้
มันจะใครคนนั้นมันไอ้นั้น
เขาได้เปิดไฟอะไรหรือเปล่า
นั่นตูดอ่ะ แบบผู้หญิงชายเนี่ย
อ๋อแล้วแหละ ตำรวจมาแล้ว
เนี่ยไอ้กู้ภัยเนี่ยไอ้คนเสื้อขาวเนี่ย
แล้วเขาไปทำอะไร
เนี่ยตำรวจมาเนี่ย
ไม่ใช่ครับอะไรครับ ไม่ได้ครับ อันนี้ช่วยเขา
คันคันหน้าค่ะ
นะเขาก็รถมึงไง มึงจะทำอะไร
ยกมือไหว้ครับ
หืม
อะไร
ยกมือขึ้นครับ
อ๋อ
เขาบอกกันนี่แหละชน
ตาเอ้ย
แจ้งสว่างแล้วใช่ไหมครับ ไม่ทราบครับเขาคันอยู่ ครับ ไม่ไม่ใช่ครับคนก็จะวนวิ่งมาเขาไปกู้ภัย นี่มันจะไปลงตัว TikTok ตรงนี้
ฮะ
จะไปลง YouTube มันนะมั้ง
ไอ้ว่าไอ้เนี่ยนะ
เออ
นะ
อืมมาแล้ว
รถรถพยาบาลมาแล้ว
หน่วยกู้ชีพสว่าง บริบูรณ์เมืองพัทยา
แทบจะไม่ไหวเลยอะ
โอ้ยังดีมองเห็นแค่นี้นะยิ้มเอ้ยยังดีคนที่จับมันน้อยสุดเนี่ย ที่ยายเคยเห็นมาเนี่ยนะค้างอยู่นี่เช้าอ่ะ
โอ้โห คือคือเขากระเด็นไปเหรอ
นั่นน่ะไอ้ตัวเล็กร้องเลยนั่น ตัวเล็กร้องเลยนั่น น่ะ ตัวเล็กก็เจ็บ นั่น ตัวเล็กก็เจ็บ
ไม่ไหวอ่ะ
เราก็อ่อนแล้วก็เหมือนไฟตรงไอ้
บ้านรถอะไร ก็ ของอะไร ของ เขาทำงานอยู่เชียงใหม่มาเผา ศพที่วัดเกตไง ใครทำงานเชียงใหม่
เจ็ดน้อย
คนไหน คนนู้นครับ คนนี้เหรอ ดีมาเจอเข้า
เหงื่อออกเหงื่อไหลแล้วมึงเอากระดาษมึงเช็ดหน้าเช็ดตาบ้าง
เฮ้ยเหนื่อย
เอาไหมกระดาษ
แอลกอฮอล์ที่วางอยู่ตรงนี้ไปไหนที่เป็นขวดเบียร์
อะไร
แอลกอฮอล์ที่เป็น ตัวบีบบีบอี้นะ มันมีด้านหลังอ่ะ ไม่มี มันต้องมีหนูยิ้ม
ไม่มีไปที่ไหนไม่มี
เมื่อเช้าเมื่อเมื่อคืนยังจับอยู่เลย
หนูก็ว่าวาง